สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะกับเทคนิคดีๆในการใช้งานเครื่อง Omnia วันนี้เรามาทำให้ปุ่ม Touch Sensor เป็นเมาส์กันดีกว่าค่ะ เริ่มจากแตะไปที่ Main Menu เลือก Setting แล้วเลือกไปที่แถบ System จากนั้นก็เลือกที่ Figure Mouse เราจะเห็นว่าตรงส่วนของ Action นี้นะคะ จะมีให้เลือก 2 แบบก็คือแบบ 4-way Navigation แล้วก็แบบ Mouse เราก็เลือกเป็น Mouse ค่ะ จากนั้นแตะโอเคเพื่อออกจากโปรแกรม ทีนี้เราจะเห็น mouse แสดงขึ้นมาที่หน้าจอแล้วค่ะ วิธีใช้ก็คือลูบๆเลื่อนๆตรง Touch Sensor นี้ เวลาจะเลือกอะไรก็กด ใช้งานเหมือนกับ mouse ปกติเลยค่ะ ให้อีกความรู้สึกหนึ่งกับการใช้งาน Omnia สวัสดีค่ะ